สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับ ท้องไฮ่ที่ตัดข้าวแล้วครับนี่ ตัดใบข้าวแล้วพี่น้อง นี่ งามบ่ครับพี่น้อง งามบ่ครับ บรรยากาศ สวยงามครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ข้าวนาปี 2566 นะครับ นี่ ปีนี้ข้าวงามครับพี่น้อง งามทุกไฮ่ครับ เสมอกันครับ ข้าวตัดใบครับผม เดี๋ยวเดือนหน้าสิมาฉีดปุ๋ยทางใบครับพี่น้อง เตรียมรับชมครับผม บรรยากาศดีป่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผม สวัสดีสุผู้สุคนครับ บรรยากาศดีมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ข้าวงามบ่พี่น้อง สุผู้สุคนครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดี FC ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผม ที่เข้ามารับชมครับผม เดี๋ยวเราสิเบิ่งนำกันไปเรื่อยนะครับ นี่ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ปลูกทุกอย่างครับ คือบักถั่วนี่ครับ บักถั่วหน่วยยาวๆ นี่พี่น้อง บักนาวก็มี เบิ่งบรรยากาศข้าวครับ สวยงามครับพี่น้อง สุดยอดครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ สวยงามครับ บรรยากาศดีบ่ครับพี่น้อง ท้องไฮ่ท้องนาครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกคนครับ ท้องฟ้ากำลังแจ่มใสครับมื้อนี้ ฝนบ่ตกครับ บรรยากาศดีครับ โอ้ เสียงกบเสียงเขียดมันโตนน้ำพี่น้อง จุบเจี๊ยบจุบเจี๊ยบ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ก็เดี๋ยวพาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มา มา มาครับ ตามมาครับผม บรรยากาศเถียงนาครับ เถียงนา เถียงนาน้อยคอยนางครับ มาตรงนี้ชัดเจนครับนี่ แสงกำลังขึ้นครับพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องยูทูบอีสานพาม่วนพาแซบ Channel ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ